สวัสดีครับ ผมอาจารย์พลันนี่คือ askzbrushไทยใน 1 นาที เราจะลบโมเดลที่อยู่ใน subtool เดียวกันได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยผมจะต้องไปเปิดโซโล่ขึ้นมาเพื่อให้มันโชว์เฉพาะ subtool ที่เราเลือกครับ จัดการแค่ subtool เดียว โมเดลที่เกินมาอาจจะเป็นโมเดลจากไฟล์สแกน หรือเป็นความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นไอ้เม็ดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเกินออกมา เราก็สามารถจะลบมันไปได้ ด้วยการกด Ctrl และ Shift ค้างไว้ครับ ลากครอบโมเดลที่ต้องการจะลบกด Alternate ค้างไว้กลายเป็นสีแดง เมื่อเราซ่อนไปแล้วครับ ผมจะเลื่อนลงไปด้านล่างที่ Geometry แล้วก็ไปที่ Modify Topology แล้วก็ Del Hidden มันจะลบโมเดลที่เราได้ซ่อนไว้ทิ้งไป และคลิปนี้สนับสนุนโดยคอร์ส ZBrush Basic จาก Right CG ครับ และการลบอีกแบบหนึ่งครับ ให้เรากด Ctrl Shift ค้างไว้ไปที่ brush แล้วไปเลือกตัว Knife Curve Knife เป็นการตัดโมเดลตัวนั้นๆทิ้งไปเลย Ctrl Shift ค้างไว้เวลาใช้ลากลงมา กด Alternate ค้างถ้าอยากให้มันโค้ง กด Space Bar ค้างไว้เป็นการเลื่อน แล้วก็ตัดมันออกไป